ซอยจุได้ค่ะได้ค่ะอ่ะเอาตามนั้นค่ะเอาซอยจุค่ะ <laughs> ร้านนี้มีแต่ของหวานนะคะ <laughs> เอ้าไม่มีซอยจุเหรอ
สวัสดีค่ะคุณริต้าและของเราคือหม่าล่าข้อสอบนะคะ
โอ้โหอันนี้กินหรือบ้วนทิ้งคะเนี่ยอุ้ยอุ้ยแดนเซอร์เขาหันหลังกันด้วยอุ้ย อะไรเนี่ยอะไรอะสามสองหนึ่งแล้วอุ้ยตลกอะไรอะทำอะไรกันน่ะทำอะไรกันน่ะ
แจ๋จะได้เจ๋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 จะได้เจ๋เจ๋เจ๋ได้เจ๋เจ๋เจ๋
ใหญ่แล้วอีโตสาวๆพี่ขาวหน้าคมสมใจ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคท
เชื้อปิ้งไก่เพื่อ
และนี้นะคะแล้วกลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะและวันนี้นะคะพี่ลิต้าจะพาทุกคนนะคะมาดูการเที่ยวห้างเปิดใหม่ในเมืองคิทแคทกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กปรุงปรุงกุ้งกิ้งนั่นเองค่ะเย้ ห้างเปิดใหม่ก็คือห้างที่อัปเดตใหม่นั่นเองนะคะเราจะพาไปเที่ยวกันว่าข้างในจะมีอะไรให้เราจับจองมีอะไรแปลกใหม่บ้างนะคะมันจะคนละแบบกับการรีวิวห้างอัปเดตใหม่เพราะว่าจะมีครั้งนี้เนี่ยจะมีร้านค้าอะไรให้เราเนี่ยได้ทำการช้อปปิ้งนะคะเสมือนจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้ววันนี้นะคะน้องๆ เอฟ ซี ที่จะมาร่วมจอยคลิปนี้ไปกับพี่ริต้านะคะก็มีน้องมิลินนะคะนานัทน้องเมธจินนี่น้องอ้อนโทมัสน้องไนท์น้องน้ำมนต์น้องมีนน้องอลินน้องหลามกูดน้องพัชชาน้องแคปเทนน้อง น้องบอยปุยนุ่นนะคะแล้วก็น้องน้องนิชานะคะน้องไอเดียน้องมิมายน้องก้าวแล้วก็น้องคอปเตอร์นั่นเองใครที่อยากเข้ามาร่วมอ่านคลิปแบบริต้าอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะที่ ไอ จี rita underscore kitcat ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทจึงเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีว่าอ่านคลิปแบบริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่น้องๆใส่อยู่นะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงก็มีนะคะทั้งสีขาวและดำเลยมีของแถมสุดน่ารักและจะได้สิทธิ์รับ add ด้วยใครที่อยากได้บอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไป add ไลน์และสั่งเสื้อได้เลยนะคะแล้วก็สุดท้ายฝากเพลงมีไว้ให้รักนะคะซิงเกิลแรกของพี่ริต้าด้วยฟังได้ที่หน้าช่องเลยโอเคค่ะเพื่อการไม่เสียเวลานะคะเราไปเที่ยวห้างเปิดใหม่กันเลยดีกว่าค่ะไป โอเคตอนนี้นะคะพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนะคะกำลังวิ่งไป standby หน้าร้านตัวเองนี่ให้ดูนี่ให้ดูไกลๆนะคะนี่คิทแคทมอลนะคะนี่อันนี้คือห้างคิทแคทนั่นเองนะคะไม่ใช่ Haven Plaza แต่อย่างใดนี่มีร้านหม่าล่าข้อสอบด้วยคาเฟ่นกยุงก็มานะคะข้างหลังนี่คืออะไรเนี่ยโอ้โหอ๋อข้างหลังนี่คือนกยุงเหรอโอ้ my god แลดูเล่นใหญ่เล่นไกลใดๆนะคะแล้วข้างในก็ยังมีอะไรอีกมากมายให้เราได้จับจ่ายใช้สอยนะคะวันนี้เตรียมเงินมาให้ดีอุ้ย น้ำมนต์คือเป็นคน อุ้ยน้ำมนต์เป็นบอดี้การ์ดนะคะกางร่มให้พี่ริต้าน่ารักชิบเพเลยทรงผมก็น่ารักนะคะ เสื้อริต้าคิทแคทก็น่ารักเช่นกัน น้องน้ำมนต์กาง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 ร่มให้พี่ริต้าก็ได้นะลูก เอาเอาหรือหรือจะจ่ายตังค์แทนก็ได้ น่ารักชิบเพเลย น้ำมนต์น่ารักมากเลยนะคะ โอเค ที่จอดรถนะคะ ซึ่งก็ไม่มีรถนะคะ โอเค ไหนลองดูซิ เรามาร้านแรกนะคะ คาเฟ่นกยูงกันก่อน เจ้าของคาเฟ่ก็คือน้องแคปเทนนั่นเอง นี่น้ำมนต์กางกางร่มให้พี่ริต้าด้วยแต่พี่ริต้าแต่ตัวตัวสูงกว่าน้องน้ำมนต์นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ริต้าจะทำตัวเล็กให้ละกันนะคะ เพื่อเป็นการให้เกียรติน้องน้ำมนต์อีกทีหนึ่งโอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาเฟ่นกยูงครับ นี่คือคาเฟ่นกยูง คาเฟ่กับผมจะมีโซนนั่งกินและโซนให้อาหารนกยูงนะครับ อุ้ยน่ารักมาก โอ้ยน่ารักน่าเอ้ยน่าใจสุดๆ นี่โอ้โหอุ้ยน้องทำดีนะเนี่ย เออ มีโซนแบบไปข้างหน้าข้างบนด้วยนะคะเนี่ย ไหนเขาบอกมีโซนนั่งกินแล้วก็โซนให้อาหารนกยูงก็ได้ น่ารักมาก อันนี้เหรอโซนให้อาหารนกยูงน่ารักมากเลยนะคะ เจ้าของคาเฟ่นี่จะต้องถือไม้ด้วยเหรอคะเนี่ย น้องน้ำมนต์นะคะ ไปเต้นในนั้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูแสดงเป็นนกยูงให้เองค่ะ บอกว่านี่คือนกยูงยักษ์ครับ โอ้โห นี่คือนกยูงยักษ์ แล้วเหมือนเขาจะให้เราให้อาหารปะ นี่อันนี้คืออาหารนกยูงนะคะ ให้ให้อาหารนกยูงเลย ให้ยังไงอะขึ้นไปนั่งได้ปะอ้าวขโมยนกยูง <laughs> ขโมยนกยูงเหรอเนี่ย ให้อาหารนกยูงนะคะ นกยูงอร่อยไหมเต็งเบฟนี่นี่นี่ให้อาหาร ให้อาหาร น้องน่ารักมากเลยค่ะ บริการเราจ่ายตังค์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่บริการเราสายเปย์นะคะ ไม่ต้องเตรียมเงินใดๆน้องบอกน้องบอกว่าเป็นมิตรใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เป็นมิตรหมายถึงพี่ริต้าเนี่ยกำลังจะเป็นมิตรขโมยนกยูงออกไปแล้วนะคะ เมื่อกี้เกือบแล้ว พี่ริต้าบอกว่าหิวนะคะ อยากหาอะไรรองท้องกินหน่อย นี่ อ๋อ ตรงนี้นะคะ นั่งกินได้เลย มา น้องบอดี้การ์ดมานั่งกับพี่ริต้ามา จดออเดอร์ โอ้ยแป๊บนึง มีเพลงจีนด้วยอะโลงปังโลงยาว รับอะไรดีครับ เอาอะไรดีอะเอาอะไรดีอะพี่ริต้าก็ไม่รู้เหมือนกัน น้องน้ำมนต์บอกเอาซอยจูไหมคะ ซอยจูได้ค่ะ ได้ค่ะ อ่ะ เอาตามนั้นค่ะ เอาซอยจูค่ะ <laughs> ร้านนี้มีแต่ของหวานนะคะ <laughs> เอ้า ไม่มีซอยจุเหรอ มีแต่ของหวานเอาไงดีอะเอาช็อกโกแลตฟองดูค่ะ น้องน้องน้ำมนต์บอกเอาเค้กสตรอเบอรี่นะคะ ของพี่ริต้าเอาช็อกโกแลตฟองดูค่ะ โอเคค่ะ เย่รอเลยอยากรู้ว่าอาหารจะเป็นยังไง นี่น้ำมนต์น้องน้ำมนต์เคลี้ยงเงินรอเลยนะคะ เงินเยอะจัด โอ้นี่นี่เจ้าของร้านเขากำลังทำอยู่นะคะ นี่ อันนี้คือท่าทำของเขานะคะทำอย่างเกร่งกาจนะคะแต่ว่าทำทำอะไรอะตบมือตบมือแล้วอาหารมันจะวิ่งเสกขึ้นมาเหรอคะเนี่ยมันเป็นคาเฟ่ที่เอ่อแปลกมากๆเลยนะคะ นี่มาแล้วนะคะแป๊บเดียวได้แล้วอยู่ดีๆ อาหารก็ผุดขึ้นมาด้วยการตบมือนะคะ มาค่ะอาหารลงมาเลยค่ะ เกลียดเพลงอ่ะ <laughs> นี่ช็อกโกแลตฟองดูเฮ้ยพี่ลิต้าได้กินช็อกโกแลตฟองดูอันอันนี้มันช็อกโกแลตดูไบหรือเปล่าคะดิฉันสั่งช็อกโกแลตฟองดูอ๋อแต่มันก็กินได้เหมือนกันโอเคเลยเปลี่ยนสีได้ด้วยโอเค ขอบคุณค่ะจ่ายตังค์หน่อยงับจ่ายตังค์เลยอร่อยมากค่ะร้านถือว่าร้านสวยสมคำล่ำลือของความเป็นน้องแคปเทนเลยนะคะกินพื้นที่ตั้งแต่ข้างหน้าข้างหน้าห้างไปยันข้างหลังห้างเลยนะคะเนี่ยทั้งหมดสองร้อยหกสิบเจ็ดบาททำไมแพงแพงกดราคาจังเลยค่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะไปเราไปร้านต่อไปกันเฮ้ยตู้โทรศัพท์นี้มันโทรได้ไหมอะโทรไม่ได้นะคะเป็นเพราะเฉยๆต่อไปอะร้านหม่าล่าข้อสอบมีคำตอบให้เราไหม
สวัสดีค่ะคุณริต้าและของเราคือหม่าล่าข้อสอบนะคะ
พี่ลิต้าไม่เคยกินหม่าล่าเลยเหมือนพี่ลิต้าเคยกินแบบไกลๆแล้วพี่ลิต้าไม่ชอบอะความความเป็นซุปหม่าล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่ลิต้าไม่ชอบไม่เรียกว่ามันไม่ใช่ไม่อร่อยนะไม่ถูกจริตพี่ลิต้าค่ะเชิญนั่งค่ะเฮ้ยเราเอาห้องไหนดีนี่หม่าล่าข้อสอบเอาเป็นอ่ะห้องนี้ก็ได้พี่ลิต้าชอบสีเขียว จดได้เลยนะคะโอ้โหน่ารักน่าชัง ตึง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 นี่มันสำนักจีนชัดๆเลยนะเนี่ยอันนี้นะคะก็เราก็จะเลือกได้นะคะว่าเราจะเอาซุปอะไรนะคะแล้วเราจะเอาท็อปปิ้งอะไรบ้างจะเอาเครื่องอะไรบ้างใช่ไหมนี่ขนาดไม่เคยเข้าร้านหม่าล่าแล้วเนี่ยเสร็จแล้วค่ะใช่เสร็จเหมือนกันค่ะอ่ะเอาไปค่ะไปเอาค่ะนี่ค่ะเสร็จค่ะมารับออเดอร์เราด้วยค่ะโอเครับออเดอร์เราแล้วนะคะอาหารก็เราจะเสิร์ฟแล้วนี่หม่าล่าเราโอ้ยกินให้อร่อยนะคะอิตาลากิมาเราต้องทำท่ากินอะไรให้มันเหมือนดีท่านี้น่าจะเหมือนอยู่นี่เชิญทานให้อร่อยนะคะอิตาลากิมาโอ้โหอันนี้กินหรือบ้วนทิ้งคะเนี่ยเหมือนจะบ้วนทิ้งมากกว่านะคะแซ่บนะคะแซ่บอร่อยมากค่ะอูมามิอร่อยมากนะคะอร่อยมากอันนี้คือที่ทำน้ำกินเองนะคะเฮ้ยทำน้ำกินเองทำยังไงอ่ะนี่นะคะแล้วก็กดน้ำนะคะกดน้ำปุ๊บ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  something สวรรค์สับเอยซัมใจใดๆน้ำมนต์อ่ะน้ำมนต์กินน้ำด้วยลูกน้องน้ำมนต์ต้องกินน้ำด้วยนะลูกนะพี่ริต้าเลี้ยงน้ำแต่น้องน้ำมนต์จ่ายส่วนของพี่ริต้าพี่ริต้ากินสีเขียวโอเคจ่ายตังค์เลยค่ะจ่ายตังค์เลยค่ะนี่เราสบายมากเลยนะคะมีคนคอยจ่ายตังค์ให้ตลอดนะคะน้องบอกพี่ริต้าคะทำไมคะกินครั้งแรกฟรีอ้ายกินครั้งแรกฟรีแล้วครั้งที่สองอ่ะครั้งที่สองล้านแปดหรือเปล่างงมากกินฟรียังไม่พอได้เงินไปอีกนะคะโอ้โหงงมากเจ้าของร้านใจดีมากเลยค่ะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะร้านก็สวยขายดีขายดีเลยนะคะไปร้านต่อไปเราเข้าไปข้างในห้างบ้างว่าเป็นไงบ้าง นี่ข้างในห้างเราเรามาร้านฝั่งนี้ก่อนไหม เรามาเริ่มจากป๊อปคอร์นยี่สิบบาทค่าหนังห้าร้อยแล้วใครขายเอ่ยร้านใครอู่ นี่เจ้าของร้านออกมาแล้วดูหนังเรื่องอะไรดีอะดูธี่หยดซีซั่นสิบค่ะสองที่ค่ะขอข้างหลังสุดเลย ที่ข้างหลังสุดนะคะเป็นที่ วี ไอ พี ไปเลยป๊อปคอร์นสองแล้วก็โค้กสองแก้วโอเคนี่ได้ป๊อปคอร์นแล้ว เข้ามาได้ไงเนี่ยช่างทำแอร์มาตอนนี้เหรอเนี่ยไม่ไม่ไม่เข้าเข้าไปสำรวจห้องอิงก่อนนะเผื่ออิงมีกางเกงในทิ้งไว้โอเคเราได้ของครบกันแล้วนะคะ ไปนะเราเข้าไปเลยกันไหมเข้าเข้าไปได้เลยไหมจ่ายตังค์ยังจ่ายตังค์ยังเนี่ยเอาเข้าไปเลยแล้วกันไม่รู้แหละเข้าไปเลยแล้วกันไปไปไปโอ้ยสวยถ้าเข้าโรงหนังก็สวยเข้าไปนั่งเลยโอ้ยเข้าโอ้ยนี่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 มาตรงนี้อ้ายนี่แต่ชีวิตจริงพี่ริต้าไม่เคยดูเลยนะจริงสนุกมากไหม <laughs> สนุกมากไหมมันเหมือนเป็นคำถามหาเรื่องเลยค่ะเดี๋ยวนะอ๋อนี่อันนี้คือเพื่อนร่วมโรงหนังไปกับเรานะคะมีคนมาดูหนังมากมายแล้วดูคนข้างนั่งหน้าเราโอ้โหนั่งกันฟรีสไตล์เลยนะคะเนี่ยสนุกมากเลยอ้าวก็เราพี่ลิต้าจะพิมพ์ว่าสนุกมากเลยน้องน้ำมนต์พิมพ์ว่าอายน่ากลัวมากเลยไม่เป็นไรนะเราจะปกป้องเธอเองเจ้าของคาเฟ่นกยูงก็มาดูด้วยเนี่ยพอดีปิดร้านแล้วครับปิดร้านเร็วจังเราเพิ่งออกมาเองเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วดูรีบจบนะคะรีบดูรีบจบปะมีอีกเป็นสิบร้านนะคะอยู่นานไม่ได้นี่โอ้โห ร้านใครเนี่ยร้านโทมัสเหรออลังการมากสวัสดีค่ะเจ้าของร้านราเมงโทมัสนะคะสวยมากโอ้ยสวยมากอันนี้คือร้านญี่ปุ่นสินะสวยทั้งร้านสวยทั้งเจ้าของร้านเลยค่ะว่าแต่เจ้าของร้านอยู่ไหนเอ่ย こんにちはก็จะเป็นกระเดสยินดีต้อนรับค่ะโอ้ยเจ้าของร้านสวยมากหน้าตาเหมือนพี่ริต้าเลยเนี่ยฝาแฝดกันปะเนี่ยฝาแฝดที่พลัดพรากหรือเปล่าสวัสดีค่ะขายอะไรบ้างคะรับอะไรดีคะขายอะไรบ้างอะราเมงกล่องกล่องละห้าสิบบาทนะคะแล้วก็กุ้งเทมปุระชิ้นละยี่สิบห้าบาทมีโปรโมชั่นไหมคะซื้อสองกล่องบวกเทมปุระสองชิ้นลดเหลือหนึ่งร้อยบาทค่ะงั้นเอาตามนั้นเลยค่ะ อีอีน่ากินมากกลิ่นหอมไปถึงข้างนอกบอกโอเคค่ะสักครู่นะคะเขาจะทำให้ให้เราใช่ไหมนี่เหรอราเมงน่ากินจังดูซิอยากรู้ว่ากรรมวิธีเขาจะทำยังไงบ้างอ๋อนี่นะคะเริ่มจากการตั้งเตานะคะกลิ่นหอมมากนี่นะคะทำโดยการที่เต้นไปมานะคะแล้วเดี๋ยวมันจะสุกเองเป็นระบบที่ไม่ต้องใช้ความร้อนนะคะใช้ลีลาท่าทางเอามาทำฝั่งนู้นนะคะแล้วก็มาทำกุ้งเทมปุระนะคะเป็นไส้ไส้กรอกนั่นเอง กุ้งเทมปุระไส้ไส้กรอกเจ้าของร้านสวยมากเลยนะคะหน้าตาสวยมากเหมือนจะทำเสร็จแล้วนะคะเนี่ยนี่มาเป็นเซตให้เราเลยว้ายน่ากินจังไปนั่งกินตรงไหนดี ได้แล้วค่ะจ่ายตังค์เลยค่ะจ่ายเลยค่ะนี่แล้วก็มีไส้กรอกด้วยไม่ใช่ไส้กรอกเทมปุระนะคะเทมปุระกับราเมงไปนั่งกินตรงนู้นกันนี่น่ากินอร่อยอูมามิเพื่อ อร่อยเลยนะคะแหลมเลยอร่อยอ่ะ ซุปหอมมากเทมปุระนะคะกรอบกรุบๆเลย <laughs> น้ำมนต์ก็เออออกไปกับพี่ริต้านะคะอิ่มแล้วนะคะใช่อิ่มแล้วเหมือนกันโอเคไปร้านต่อไปกันร้านใครเนี่ยเอาที่นี่ไม่มีร้านใครหรอคิดว่ามีร้านใครซะอีกอ่ะนั้นมาร้านนี้ละกันร้านอุ้ยน้องเมธ Welcome to the pizza shop What would you like to order อ เออเราจะออเดอร์อะไรดี เอออันนี้คือร้านพิซซ่าสินะ ถาดเล็ก เก้าสิบเก้า บาท ถาดกลาง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ถาดใหญ่ สองร้อยเก้าสิบเก้า มีเมนูมีน้ำกาแฟน้ำเปล่า น้ำอัดลมชาไทย ชาเขียวน้ำปั่นโปรโมชั่นสองฟรีหนึ่งเออเอาเป็นถาดกลางละกันถาดกลางค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านพิซซ่าครับ รับเมนูอะไรดีครับ มีการแปลพี่ริต้าดูกลัวพี่ริต้าอ่านไม่ออก ถาดกลางค่ะ แล้วก็เอาเอาน้ำอัดลมนะคะสองแก้ว ถาดกลางก็พอแล้วเนาะน้องมนน้ำมนเนาะเดี๋ยวกินกันไม่หมดเสียดายอืมร้านพิซซ่าเขาก็ทำดีอยู่เด้อพิซซ่าหน้าอะไรดีคะเอาซีฟู้ดค่ะ หน้าเธอพอเตอร์บอกพิซซ่าหน้าเธอ นี่เขากำลังอบพิซซ่าให้เราใหม่ๆเลยนะคะเนี่ยอู้น่ากินจุดๆตึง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 เออมาค่ะพิซซ่า นี่ได้พิซซ่าแล้วนี่โค้กสองกระป๋องนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะถือพิซซ่าอุ้ยพิซซ่าหายโอ้ไม่เอาออกก่อนเอาอันเก่าออกก่อนขอพิซซ่าใหม่ได้ไหมฮะนี่หยิบใหม่ <laughs> หยิบใหม่โอเคจ่ายตังค์เรียบร้อยนะคะมานั่งกินตรงนี้มานั่งกินตรงนี้มานั่งกินตรงนี้มามานี่มานี่มา วางไม่ได้ค่ะวางยังไงวางให้หน่อยค่ะหนักเกินไปนี่พิซซ่ากินกันค่ะโอ้โหอร่อยนี่เหมือนเลี้ยงทั้งโต๊ะเลยนะคะเนี่ยซื้อมากินแค่สองคนแต่เหมือนกินทั้งโต๊ะเลยนะคะเนี่ยเราเป็นเราต้องแบ่งปันกันนะคะคนไทยต้องต้องแบ่งปันกันนี่โค้กด้วยอร่อยเลยร้อนๆเลยอ่ะแจ่มแมวมากว่าไปเย็นนี้กินพิซซ่าดีกว่าเห็นแล้วหิว <laughs> ขอบคุณค่ะหอมชีสมากจริงพี่ริต้าชอบกินแบบพิซซ่าพวกแบบที่มันมีหน้าชีสหอมชีสมากน้องบอกท้องจะระเบิดแล้วค่ะกินหลายร้านเกินเห็นด้วยค่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยนี่มาแล้วนะคะต่อไปอันนี้คืออะไรอ่ะร้านหมอลำนะคะร้านหมอลำเป็นยังไงสามแดนเซอร์พร้อมไหมคะอุ้ยอุ้ยแดนเซอร์เขาหันหลังกันด้วยอุ้ย อะไรเนี่ยอะไรอ่ะสามสองหนึ่งแล้วโอ้ยตลกอะไรอ่ะทำอะไรกันน่ะทำอะไรกันน่ะแจ๋จะได้แจ๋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 จะได้แจ๋แจ๋แจ๋ได้แจ๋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 ใหญ่แล้วอีโตสาวๆพี่ขาวหน้าคมสมใจแล้วพี่ลิต้าไม่เคยฟังเพลงยายแลมด้วยนะ <laughs> เจ้าอ่ะ หมอลำพี่ลิต้าชอบพี่ลิต้าชอบแกงนี้สุดๆเลยโอ้ยโอ้ยแล้วดูท่าคนเดินท่าเต้นดิฉันเล่ากล่าว โอ้ยโอ้ยหัวเราะน้ำตาไหลน้ำตาไหลไม่ไหวอะขำหัวเราะ หัวเราะดูแล้วดูหน้าเต้น <laughs> ตอนย้อนไป โอ้ยไม่ไหวแต่ละองค์โอ้ยขำแล้วเนี่ยแล้วดูคนดูคนดูนั่งนิ่งมากเลยเหมือนมาดูพระเอกลิเกมาเนี่ยงงมากคนดูนั่งเนี่ยมีการตบมือนะคะเป็นมารยาทให้นิดหน่อยโอ้ยตลกอะตลกโอ้ยเอาแล้วน้องน้ำมนต์พี่นิต้านี่นะคะอ๋อนี่มันยืนเต้นอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวต้องมีให้ติปด้วยนะคะโอ้ยพ่อทุ่มตรงยังไม่จบเพลงเหรอเนี่ยนี่นี่นี่พี่ริต้าต้องเดินมาให้ติปพี่ริต้าชอบมากให้ติปค่ะให้ติปค่ะให้ติปให้ติปค่ะเอาอีกค่ะเอาอีกให้ติปให้ติปทุกคนค่ะให้ติปทุกคนติปค่ะติปชอบค่ะชอบชอบ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพิมพ์อย่าเพิ่งพิมพ์เนื้อเพลงเอาทิปก่อนลูกพี่ริต้าอุตส่าห์มอบทิปให้นี่นะคะน้องมีนทิปเอาไปด้วยทิปนะคะทิปน้องมีนหมอลำเราชอบนะคะชอบชอบโอเค นี่ค่ะรับทิปนะคะรับทิปชอบค่ะชอบมากค่ะถูกใจเจ๊มากถูกใจเจ๊มากค่ะใครเต้นแรงสุดได้อ่างเปา <laughs> ใครเต้นแรงสุดให้ได้ให้อ่างเปาเอาเลยค่ะเต้นเลยค่ะใครเต้นเอาใครเต้นแรงสุดแล้วเราต้องเราต้องไปเต้นด้วยปะไหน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 เต้นเราต้องไปเต้นด้วยอย่าไปยอมเขาอย่าไปยอมเขาดึมดึมดึมนี่เราต้องไม่ยอมเขานะฮะโยโยโยเอเอบอเอเอบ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 อเราไม่ได้ไม่ได้สอบไหนแดนเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เออกระเฮือกไปกระเฮือกมาเจ้าของร้านราเมงมาเอาอ่างเปาเนี่ยเจ้าของร้านราเมงเป็นคนญี่ปุ่นหรือคนจีนกันแน่เนี่ยงงมากไม่ยอมนะคะไม่ยอมเราอยากได้อ่างเปานะคะขอท่าเต้นแรงๆหน่อยดิท่าเต้นไม่แรงเลยมีแต่ท่าเต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไก่ย่างถูกเผาเหรองงมากนี่คือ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 นี่เราแทบจะเต้น B-boy แล้วนะเนี่ยแทบจะเต้น B-boy แล้วนี่ฮะนี่นี่พี่ลิต้าลงไปกลิ้งกับพื้นแล้วนะพี่ลิต้าลงไปกลิ้งกับพื้นแล้วนะชอบแต่ชอบร้านนี้มากชอบ ชอบหมอลำมากเลยอ่ะงอนแล้วค่ะไปร้านอื่นแล้วค่ะเพราะพี่ลิต้าไม่ได้อ่างเปาเลยงอนไปแล้วไปร้านอื่นดีกว่าหนีนะคะหนีแอบหนีไปร้านอื่นไหนร้านอื่นทางขึ้นไปร้านเฟอร์นิเจอร์ข้างล่างน่าจะหมดแล้วนะ ไปค่ะร้านเฟอร์นิเจอร์กัน Welcome to นิชา and ปุยนุ่น Furniture Store อันนี้คือร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะของนิชาและปุยนุ่น
สวัสดีค่ะคุณริต้านี่คือร้าน
ขายเฟอร์นิเจอร์นะคะยินดีต้อนรับค่ะเจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ยเห็นแต่พิมพ์นะคะแต่ว่าไม่รู้เจ้าของร้านหายไปไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงปุยนุ่นใช่ไหมโอเคนี่โอ้ยร้านเฟอร์นิเจอร์มีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ยมีเตียงนอนเนี่ยต้องลอง test นอนดูก่อนนะคะอุ้ยเตียงนี้นุ่มนอนสบายมากเวอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สามารถเลือกดูก่อนได้เลยนะคะดูแล้วไม่ซื้อได้ไหมคะ
คุณลูกค้าสนใจสินค้าไหนถามได้นะคะ
สบายมากค่ะนั่งเหมือนไม่ได้นั่งนอนเหมือนไม่ได้นอนเลยค่ะสบายมากเก้าอี้เก้าอี้ตัวนี้ก็ดีนะคะเนี่ย ดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วบอกมีโซฟาด้วยเออโซฟาน่านั่งสบายอยู่นะเขาบอกห้ามหลับนะคะคุณลูกค้าไม่หลับหรอกนั่งสบายมากเวอร์และนั่นคือฝาแฝดพี่ริต้าเจ้าของโรงหนังทางเอาทางร้านกี่บาทคะเลือกไม่ได้เลยค่ะเฟอร์นิเจอร์มันดีทุกชิ้นเลยอะ
คุณลูกค้าอย่าหลับในห้างนะคะ
สองล้านโอ้โหสองล้านเลยเหรอล้านห้าได้ไหมคะเหมาหมดแล้วก็กลับบ้านได้เลย นี่ต่อราคากันนิดหน่อยนะฮะเราสั่งเหมาหมดเลยนะจะมาคิดราคาแยกชิ้นไม่ได้ต้องคิดราคาพิเศษให้เราสิเอาน้ำมนต์จ่ายตังค์เร็วน้ำมนต์มาจ่ายตังค์ไม่มีตังค์ค่ะบอดี้การ์ดหนีพอเห็นว่าล้านห้าปุ๊บบอดี้การ์ดหนีออกมาเลยค่ะ บอดี้การ์ดตายแล้วบอดี้การ์ดหนีอ่ะคนจ่ายตังค์หนีบอดี้การ์ดมานี่เลยนี่เข้ามาเดี๋ยวนี้เลยบอดี้การ์ดมากระโดดใส่พี่ริต้าอีก มานี่ลากตัวเข้ามาเดี๋ยวนี้บอดี้การ์ดเข้ามาเดี๋ยวนี้นี่ค่ะเอาเอาตัวนี้ไปแทน <laughs> จ่ายเป็นคนแทนค่ะเอาบอดี้การ์ดฉันไปแทน <laughs> ขำอะไปต่อค่ะร้านต่อไปอ๋ออ๋อบริการจ่ายแล้วค่ะโอเคค่ะนั้นบริการกลับมาได้แล้วลูกบริการโนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยพี่ลิต้าเฮ้ยบริการโอนน้องสารฮ่าโอเคค่ะไปไปกันต่อค่ะสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที เฮ้ยอันเนี้ยคอปเตอร์ต้องเป็นเจ้าของเจ้าของร้านนะพี่ลิต้าไม่ยอมให้คนอื่นเป็นเจ้าของร้านนะร้านเนี้ยจริงๆต้องเป็นคอปเตอร์นะอันนี้เป็นแคปเทนแทนนะคะเฮ้ยไม่ใช่แคปเทนเป็นเจ้าของคาเฟ่นกยูงไม่หรอมาเป็นตากล้องได้ไหมเฮ้ยคอปเตอร์นะ คอปเตอร์จริงด้วยตลกอ่ะโอ๊ยตลกพี่ลิต้าชอบแล้วฉันต้องนั่งตรงไหนดีฉันต้องนั่งตรงไหนดีอ่ะฉันนั่งตรงไหนดีเฮ้ยฉันต้องนั่งตรงไหนดีอ่ะเขาบอกว่าเป็นร้านสินค้าโอท็อปเนาะอ๋อ พี่ริต้าจะได้ยินน้องๆประกาศข่าวกันไหมฮะเสื้อริต้าคิทแคทสีดำนั่นสวยมากเลยนะคะเนี่ยเหมือนของจริงเลยนะคะนี่คอปเตอร์นะคะแถลงการแถลงข่าวแล้วนะคะดึมดึมดึม
และนี่คือข่าวค่ำ เอ็น บี ที ของคุณวันนี้อยู่กับเราสามคน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาอ่าน
ข่าวนะคะอันนี้คือบริการพี่ริต้าไม่ใช่เหรองงมาก
และเรามีล่ามภาษามือคุณริต้าคิทแคทครับ
เฮ้อ ล่ามภาษามืออยู่ไหนนะ ล่ามภาษามือคนนี้เหรอคุณริต้าคิทแคท <laughs> คุณลาต้าคุกคิก โอ้ยแล้วใครมาเผาเผลออะไรเนี่ยหลามกูดเหรอหลามกูดปวดเนาะนี่แล้วดูตากล้องเรานะคะพี่ไหวมากเราจะต้องช่วยกันดับไฟก่อนนะคะพี่ริต้าดูทรงแล้วตอนนี้น้ำไม่หยุดไหลแล้วนะคะต้องต้องดับไฟก่อนเฮ้ยดับไฟยังไงนะนี่นี่ดับไฟวุ่นวายเหมือนตายวันแรกช่วยกันดับไฟก่อนแป๊บนึงนะคะตอนนี้ข่าวเนี่ยข่าวกำลังจะหน้าหนึ่งแล้วเพราะมีไฟนี่เป็นไงพี่ริต้าช่วยดับไฟเรียบร้อยอ๋อน้องพัตเตอร์เป็นสปอนเซอร์นะคะอ๋อนี่โหยสปอนเซอร์เพียบเลยมีโดริโทสนะคะน้องแล้วก็มีนมแล้วก็มีโค้กน้ำยาล้างห้องน้ำก็มาเป็นสปอนเซอร์นะคะ มีสินค้าโอท็อปมากมายให้เลือกซื้อนะคะเราลองใส่เสื้อดูมีเสื้อตัวนี้นะคะ แล้วก็มีถ้วยรางวัลให้ด้วย ไม่ไหวแล้วนะคะพี่ริต้าต้องออกมาแล้วไฟไหม้ <laughs> ไฟไหม้เกินไปคงไม่มีใครอยู่ร้านโยคะเนาะไหนลองไปดูร้านอื่นกันห้องลองเสื้อร้านขายเสื้อผ้านี่ร้านขายเสื้อผ้าอุ้ยร้านขายเสื้อผ้า
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเลือกซื้อเสื้อผ้าได้เลยครับ
เออร้านเสื้อผ้าลองเสื้อผ้าดูแต่อันนี้มันแขวนไว้เฉยๆนะคะเราเราเราดูตัวไหนได้บ้างนี่ลองเปลี่ยนลองลองเสื้อขอลองก่อนนะคะนี่จริงๆบริการเรานำนำเรามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะตัวนี้สีสันนะคะแปลกตาดีจากพี่ริต้าอยากหาเสื้อที่แบบมันสามารถเข้ากับกางเกงตัวนี้ของพี่ริต้าได้ลองใส่ไปเรื่อยๆก่อนอ้าวพี่ริต้าเปลี่ยนกางเกงซะแล้วเอ๊ะอันนี้ก็อาจจะเข้ากันอยู่นะพอดีชอบกินแซ่บค่ะเอาเอาเอาอันนี้เลยค่ะเอาตัวนี้ค่ะตัวนี้เท่าไหร่คะชุดแซ่บมากค่ะใช่ค่ะเอาเอาตัวนี้เลยค่ะ ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแซ่บๆมานานแล้วค่ะ เดี๋ยวนะมีปาปิก้อนอยู่ตรงนู้นด้วย ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผมจ่ายเลยค่ะ ไฟไหม้อีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าใครเข้ามาวางเพลิงนะคะ โทมัสบอกเป็นเป็นซุปเปอร์ผู้ประสบภัยนะคะ ตอนนี้กลายเป็นจะต้องมานั่งสงบเพลิงกันนะคะ แล้วบอกพี่ริต้าแซ่บเกินเปล่า ชอบมากเลยค่ะสไตล์นี้ อ๋อลองอย่างนี้ได้เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยพี่ริต้าชอบตรงเนี้ย น้อง renovate ไม่ใช่ renovate เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ modify something อ่ะ ให้แบบ เอ่อ ให้ให้มาโถส้วมมัน มันดูเหมือนจริงมากๆเลยอ่ะ หรือว่าห้องมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่นะ เหมือนน้องจะทำให้มันดูเหมือน อันนี้อะไรอ่ะ welcome to อะไรอ่ะ อ่านอ่านอ่านไม่ออกอ่ะ มองไม่เห็นอ่ะ card game shop ปะอ่า card game shop oh my god อุ้ย มีเป็นเซ็ตคอมด้วยนะคะเนี่ย คอม ว้า Welcome Welcome to the board game store ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านบอร์ดเกมค่ะ Please feel free to take a look เชิญแล้วเลือกรับชมได้เลยค่ะ อุ้ยมีจอยสติ๊กด้วย อุ้ยนี่มี robot ด้วยนะคะ robot เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ เฮ้ย ถ้าเกิดแบบเล่นเกมได้มันจะดีมากเลย พี่ริต้ารอให้เขาอัปเดตแบบสามารถเล่นแบบจอยสติ๊ก something ได้อะไรเงี้ย เออ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทนะคะ อันนี้เรามาซ้อมนะคะ อยากได้โต๊ะคอมนี้ค่ะ นี่น้องน้องบริการเราบอกพี่ริต้าไหนเลือกเลยเดี๋ยวหนูจ่ายให้อ่าแต่อันนั้นเงินพี่ริต้าปะลูก <laughs> ชอบเซตคอมนี้ค่ะ จะเอาไป cast เกมที่บ้าน เอาเซตคอมนั้นเลยค่ะ จะเอาไป cast เกม เอาเอาไม้ด้วยนะคะ เอาไม้ด้วย เท่าไหร่คะ พนักงานอยู่ไหนเอ่ย ใช่ ขนาดโทมัสยังบอกเลยว่าคอมสเปคดีมากเลยนะคะ ราคาหนึ่งสามสองสี่แปดเก้าค่ะ แพงมากเลยหนึ่ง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 ถ้วนได้ไหมคะ ขอแสนถ้วนได้ไหมคะ ตอนนี้มันแสนสามนะคะ ขอแสนถ้วยเด้อไม่ใช่แสนถ้วย แสนถ้วน เอาบริการจ่ายตังค์แล้วเลยไม่ได้ทันได้ต่อราคาเลย มีการบอกไม่ต้องทอนด้วย งงมาก เอาไปให้หมดเลยนะคะ <laughs> ไหนๆก็ร้านสุดท้ายแล้วเอาตังค์ไปให้หมดเลยละกัน เอาไปส่งที่บ้านให้ด้วยนะคะ ขี้เกียจขนกลับค่ะ มีร้านไหนอีกไหม Good and Captain ให้อาหารหลามยี่สิบ คาเฟ่ร่มไม้ อุ้ยเฮ้ยดูดีเด้อ บ้านน้องหลามค่าข้าวห้าสิบจ่ายกับแคปเทนนะคะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ นี่คือห้องหลามกู๊ดครับ พร้อมเข้าไปหรือยังครับ พร้อมค่ะ ต้องจ่ายตังค์ไหมห้าสิบบาท แล้วบริการเราอยู่ไหนอะมาจ่ายตังค์ให้เราหน่อยเราเข้าไม่ได้ออกเข้าไปก่อนได้ โอ้ อันนี้คือห้องของน้องหลามกู๊ดเหรอ โอ้ชีวิตดูวุ่นวายนะคะในห้องนี้ หลามกู๊ดคือการผสมระหว่างหมาและฉลามครับ อุ้ยจริงเหรอ ไม่เห็นมีความเป็นหมาเลยอ่ะไหนอ่ะ แล้วน้องอุ้มพี่ริต้าทำไม <laughs> อันนี้ไงน้องหลาม น้องหลาม อย่างนี้ต้องฉีด นี่ฉีดน้ำน้องหลามหน่อย น้องหลามจะได้สดชื่นนะคะ นี่รดน้ำรดน้ำดำหัวรดน้ำดำหัวนิดนึงนะคะ น่ารักนะคะ น่ารักดีค่ะ หลามกูทำอะไรได้อีกไหมคะ หลามกูสามารถขึ้นหลังเราได้ไหม เดี๋ยวให้ติ๊บ เดี๋ยวให้ติ๊บ ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ นี่น่ารักมาก อยากถ่ายรูปกับฉลาม โอเค นี่เขาถ่ายรูปให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ แช่ อันนี้คือถ่ายแล้วใช่ไหม โอเค สวยงามนะคะ ถ่ายกับน้องหลาม ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ ขอซื้อกลับไปด้วยค่ะ เอาคิดค่าฉลามมาด้วยนะคะ ขอซื้อกลับไปบ้านด้วย นี่ขอซื้อหลามกูดกลับไปด้วยค่ะอยากเอาอยากเอาไปเล่นที่บ้านค่ะก่อนเล่นที่บ้านฟันน้องแลดูคมดีค่ะชอบเท่าไหร่เนี่ยหกล้านเนาะไม่แจกไม่แถมนะคะไม่ลดด้วยใช่ไหมห้าล้านนะห้าถ้วนห้าถ้วนได้ไหมคะห้าถ้วนค่ะอะไรนะพอดีผมเป็นหลานเจอ้อมเจอ้อมคือใครอะไม่แจกไม่แถมนะคะพอดีผมเป็นหลานเจอ้อมเจอ้อมคือใครอะไม่เห็นรู้เลยห้าถ้วนได้ไหมคะโอ้ยเขาเข่งเลยเราไม่งั้นไม่เอาค่ะออกจากร้านดีกว่าจะเดินออกจากร้านแล้วนะฮะนี่จะเดินออกแล้วนะฮะจะเดินออกในสามสองหนึ่งนะคะจะเดินออกแล้วนะคะให้โอกาสนี่จะเดินนะคะเดินทีละก้าวนะคะสามสองโอเคครับผมลดให้ <laughs> เห็นไหมบอกแล้วนี่วิธีนี้พี่ริต้าทำบ่อยนะคะในชีวิตจริงเราต้องบอกเขาว่าโอเคค่ะงั้นไม่เอาเดินออกจากร้านแล้วเดี๋ยวเขาจะลดให้เองผมลดให้เหลือเจ็ดหมื่นโอเคเลยค่ะบริการจ่ายตังค่ะตามนั้นเอาตังที่เป็นกระเป๋าให้เขาไปเลยเพราะมันเยอะมาก บริการเราอยู่ไหนอะคนจ่ายตังหายไปไหน คนจ่ายตังหายไปไหนโอเคบริการเราขึ้นมาจ่ายตังให้เราแล้วนะคะเจ็ดหมื่น <laughs> เจ็ดหมื่นแล้วทำไมน้องเอาน้องเอาน้องเอามาทำอะไรบนหัวก็ไม่รู้นะคะเมื่อกี้เอาเอาเงินมาทำเป็นหัวโอเคจ่ายแล้วใช่ไหมจ่ายแล้วเนาะโอเคนั้นเราออกมาได้นะคะจ่ายตังค์เรียบร้อยเอ้ยเฮ้ยทำไมมันเป็นสีเทาๆหมดเลยน้องคุมโทน something someone some เอ้ย some ใดใดๆ <laughs> เพิ่งสังเกตว่าเป็นสีเทาหมดเลยนะคะน้องน่าจะคุมโทน something someone some เอ้ย some ใดใดๆเอ้านี่ก็ โอ้โหร้านโทมัสก็ไฟไหม้เหมือนกันมีร้านอะไรอีกไหมนะมีร้านอะไรอีกไหมอ่ะอันนั้นอ่ะร้านข้างหลังนั้นคือร้านอะไรอ่ะร้านอะไรอู่พัชชาเหรอร้านร้านใครอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้คือร้านอะไรคะเนี่ยเขาบอกว่าเชิญนั่งก่อนเลยค่ะโอเคมาเอานั่งเอาโดนแย่งที่นั่งหมดแล้วไม่มีที่นั่งในสังคมช่วยด้วยค่ะที่นั่งหมดแล้วอ่ะร้านคุณที่นั่งน้อยเกินไปค่ะที่นั่งไม่พอนะคะนี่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 อ๋ออยากน้องน้องแคปเทนอยากกินข้าวกับสาวสวยก็ไม่บอกนะอยากกินข้าวกับสาวแซ่บน้องบอกคุ้นๆจังเลยค่ะคาเฟ่โลไม้ใช่ปะคาเฟ่โลไม้เหมือนอยู่ข้างๆหรืออยู่ตรงไหนเหมือนเหมือนเราไปมาแล้วเลยคาเฟ่โลไม้อีกแล้วใครวางเพลิงอีกแล้วก็ไม่รู้นะคะอีกแล้วนะคะรับอะไรดีคะหรือจะเอาเค้กคะเอาช็อกโกแลตดูไบเอาช็อกโกแลตดูไบค่ะนี่พี่ลิต้าจะได้กินช็อกโกแลตดูไบอีกแล้วเดี๋ยวขอเคลียร์ของแป๊บนึงบริการนี่ต้องถือเงินข้างพี่ลิต้านะคะกลัวพี่ลิต้าหายอันนี้นี่นะช็อกโกแลตบูไดบูไดอะไรคือช็อกโกแลตบูไดพี่ลิเอออันนี้มันอันนี้มันเป็ดปักกิ่งนะคะขอช็อกโกแลตดูไบนะคะไม่ได้ขอเป็ดปักกิ่งนะคะทำไมเราถึงได้เป็ดปักกิ่งเอิมนี่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตดูไบค่ะนี่มันเป็ดปักกิ่งชัดๆขอช็อกโกแลตดูไบดูเอยดูใจใดๆค่ะอันนี้เนี่ยนะช็อกโกแลตดูเอยดูไบดูใดใดๆอันนี้กินหรือคายทิ้งคะ ร้านสวยดีนะคะ ถือว่าตกแต่งได้สวยดีนะคะ คาเฟ่ร่มไม้ แต่รู้สึกเหมือนมีความชื่อเหมือนไปซ้ำกับของใครอะแคปเทนเหรอหรือของใครไม่รู้ร่มไม้เหมือนกัน อ๋อนี่คาเฟ่นกยุง แล้วร่มไม้นี่มันของใคร คุ้นๆมากเลยอะปวดท้องค่ะ เข้าห้องน้ำทางไหนอะคะ กินแล้วปวดท้องค่ะ กินทันทีขี้ทันควันช่วยด้วยค่ะ ปวดท้องเข้าห้องน้ำตรงไหนคะ ห้องน้ำตรงนี้เหรอ เอาตรงนี้เลยเหรอ โน้ตรงนี้เลยค่ะ เอาตรงนี้เลยเหรอ แรงมากค่ะ คนกินตายคนขายรอดนะคะ คาเฟ่ร้านนี้ นี่เราจะลงแม่น้ำเลยเหรอคะเนี่ย อุ้ยเพลงเสียงดังมากเวอร์ บริการทุกระดับประทับใจจริงๆ ร้านสวยดีนะคะ โอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเที่ยวนะคะ ห้างเปิดใหม่ในวันนี้นั่นเองสนุกสนานมากมายนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ฝ่ายจีและ TikTok ริต้า underscore คิทแคทด้วยนะ เพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์จีพี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทจิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีว่าอัดคลิปพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่น้องๆใส่อยู่ด้วยนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงก็มีนะคะทั้งสีขาวและแดงมีของแถมสุดน่ารักและจะได้สิทธิ์ลุ้นรับ add ด้วยใครที่อยากได้บอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไป add ไลน์สั่งเสื้อได้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายฝากเพลงมีไว้ให้รักซิงเกิลแรกของพี่ริต้าด้วยนะคะฟังได้ที่หน้าช่องเลย โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดิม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